ส่งท้าย GDH และ GTH นะฮะ <laughs> ด้วยหนังเรื่องสุดท้ายที่พี่สินกำกับก็คือความจำสั้นแต่รักฉันยาว
ครับซึ่งคุณ
ผมได้ไปช่วยเขียนเรื่องด้วย
ก้องมีส่วนหนึ่งอยู่ด้วยมีส่วนหนึ่งอยู่ด้วย
<laughs> มีประมาณสัก 2-3 เดือนที่ผมต้องทุกเย็นต้องอยู่ที่ GDH ไปนั่ง
ทุกเย็นใช่เพราะทุกคนทำงานประจำอยู่
ใช่
พวกผมก็นะ
ก็ไปนั่งคุยบทเขียนคิดเรื่องกัน
ใช่ครับผมจำได้ว่าคุณเป็นคนเสนอเรื่องต้นไม้
ใช่เป็นอย่างนี้เลยพี่ช่วงนั้นฮะผมทำอเดอยู่2ฉบับพอดีพี่
ครับ
เล่มแรกเป็นเล่มต้นไม้พี่
ครับอืม
อีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มช่างภาพ 2ฉบับเลยอิน 2เรื่องนี้
อืมอืมอืม อ่า
นางเอกก็เลยมีอาชีพล้อมต้นไม้ ส่วนคุณลุงนะฮะอาชีพเป็นช่างภาพ
อ่า
<laughs> เป็นความอินอยู่พอดี
ครับใช่ครับแล้วก็จริงๆผมพัฒนาเรื่องนี้จริงๆเป็นโปรดิวเซอร์มากกว่าเป็นคุณวันกับคุณเก้ง
ครับ ครับ
นะครับเป็นพี่เก้งแล้วก็จริงๆมันเป็นแรงบันดาลใจมาจากหนังสั้นของน้องม.กรุงเทพน้องขวัญนะครับน้องฝนเป็นเรื่อง
อืม
part ของคนแก่
อืม
อย่างเดียวที่เป็นเรื่องของคนความรักของคนแก่สองคนแล้วแบบน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันที่เรารู้สึกว่าเราชอบเรื่องนี้อ่ะแต่จะพัฒนาเป็นหนังใหญ่อ่ะมันอาจจะยังเรื่องมันน้อยไปนิดนึง
อืม อืม
แต่มันอาจจะดีถ้าเราได้เห็นความรักที่เปรียบเทียบกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอะไรที่มันจะเป็นตัวเชื่อมกันล่ะชื่อคุณโผล่ขึ้นมาเพราะคุณวันอันนี้ขอยกเครดิตให้แล้วต้องแบบว่าก็เป็นคนชวนกล้องเข้ามาด้วยแล้วก็มาหาจุดนี้กันอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ได้เป็นที่มาของต้นไม้ซึ่งก็กลายเป็นตัวละครที่คนยังจดจำถึงทุกวันนี้ได้
ครับ ครับผม ครับ อืม ครับ ครับ